สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับหรือลาวรอบดึกนะครับลาว 3 ทุ่มครึ่งนะครับออก 3 ทุ่มครึ่งนะครับของวันที่ 14 มีนาคม 2567 68 นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้านะเมื่อวานนี้นะขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับ ลาว VIP เด่น 6 กับ 7 นะครับเน้นที่ 7 นะครับวันนี้นะ 71 17 72 27 73 37 74 47 75 57 นะครับ 61 16 62 26 63 36 64 46 65 56 นะครับ ชุดวินก็1 2 3 4 5 6 7นะครับเรียงกันไปเลยนะวินนะครับวิน บนวินล่างนะครับนี่เด่นในเด่นบนเด่นล่างนะครับเลือกเอานะครับ ก็จัดทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละกันไว้ไม่ใช่ว่าชอบตัวเดียวก็เอาตัวเดียวไป6 3อย่างเงี้ยเอา6 3เดียวที่เหลือมันก็เป็นช่องโหว่ให้มันหลบหนีเยอะแยะเลยประมาณนี้นะครับต้องกันไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ การลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยงนะครับให้ระมัดระวังนะครับ แต่ก็เน้นให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงกันนะครับประมาณนี้เพื่อจะไม่ได้ผิดกฎกติกานะครับประมาณนี้นะ คนชอบก็นำไปใช้นะครับ ตามนี้เลยครับขอขอบคุณมากๆนะครับ 3 ทุ่มครึ่งขอให้เฮงๆรวยๆรวยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ